วิธีติดตั้งนะครับ หัวน็อตสายเบลท์ตัวนี้นะครับผม ของอันนี้รุ่น Revo เลยนะครับ ถอดก็ถอดอย่างนี้ชึบนี่ใช้ขานะครับนี่ตรงนี้เกี่ยว ตรงนี้ครับ เกี่ยวเข้าไปกับหูเหล็กตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ผมชี้เนาะโอเค นี่นะครับ เราเกี่ยวจับตรงนี้นะครับผม นี่เราจะเกี่ยวเข้าไปตรงขานี้นะครับ ใช้เขี้ยวตรงนี้เกี่ยวโอเค เนี่ยเขี้ยวตรงนี้เกี่ยวเกี่ยวล็อกครับผม ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมเอ่ย นี่ให้มันดังอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ครอบไป โอเค เราเราลองเช็คอีกทีนะครับ ว่ามันเกี่ยวล็อกหรือเปล่า อ่ะ แสดงเมื่อกี้ข้างนี้เกี่ยว ข้างนี้ไม่เกี่ยว มันจะไม่สนิท อ่ะโอเค อย่างนี้สนิทแล้วครับผม เลื่อนไงก็ไม่หลุดครับ โอเค อย่างนี้เลยเนาะ มันจะครอบหัวน็อตไว้นะครับผม นี่เก็บรายละเอียดเพื่อความเรียบร้อยครับผม ขอบคุณมากครับ